สิ่งที่อุ้ยเลือก ENVISIONARY Life คือเฮียน็อตคุณจิรัตน์กุลทรัพย์มงคล ซึ่งวันนี้ตัวอุ้ยเองนะคะเห็นโปรไฟล์ท่านนะติดอันดับ25ของโลกท่านเป็นคนที่เก่งมากแล้วก็ อยู่ด้วยรู้สึกมันอบอุ่นรู้สึกที่อบอุ่นแล้วก็เป็นคนเก่งนะแล้วอุ้ยเลือกที่ผู้นำ และที่ผู้นำที่บอกก็คือเฮียเป็นคนที่เขาเรียกว่านำเข้ามาจากต่างประเทศ เราเห็นแล้วว่าเฮียเป็นคนที่ เขาเรียกว่าตัวเรา เชื่อและศรัทธา ในผู้นำ และวันนี้นะคะก่อนที่ตัดสินใจตัวเองนะคะก็คือท่านดร.นภิพัฒน์ซึ่งท่านเองนะเขาเรียกว่าจบทางด้านธุรกิจเครือข่ายมาแล้วก็มีประสบการณ์ เราเลยตัดสินใจเลือกในตัวผู้นำที่เข้าสู่นะ ENVISIONARY Life โดยมีเฮียน็อตนะก็คือคุณเจรัตน์กุลทรัพย์มงคลที่เราศรัทธาในตัวท่านคำว่าเชื่อและศรัทธาจึงเกิดเป็น Envish ค่ะ
พูดง่ายๆคือใจมันไปแล้วค่ะกับความรักที่เรามีให้กับเครือข่าย แล้วก็ถามว่า ใบตามตัวไปที่บ้าน
ใ
ใบที่
บสั่ง
ต้องให้เรากลับมาทำงานนะคะแต่วันนี้นาร่ารู้แล้วว่าคุณพ่อคุณแม่เห็นปุ๊บก็ถามนะคะท่านบอกว่าเราทำงานมา19ปี ไม่เป็นไรสิ่งที่ลูกเลือกเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เชื่อว่าเราตัดสินใจดีแล้ว และนาร่าเองค่ะก็ ดำเนินชีวิตในธุรกิจเครือข่าย12ปี 12ปีมองเป็นสิ่งสวยงามตลอดเลยเพราะเรามีผู้นำ เรามีคนที่สอนให้เราเข้าใจคำว่าช่วยเหลือ ดูแลแล้วก็อาชีพเราอ่ะเป็นอาชีพที่เราสร้างตัวเราเองอยู่แล้วว่าการดูแลคนคือเราดูแลด้วยหัวใจ มันเลยทำให้นาร่ารู้สึกว่าไม่ว่าบางท่านอาจจะบอกว่า ไม่เป็นพยาบาลทำได้ไหมนาร่าบอกเลยแค่เรามองทุกคนอยากช่วยเหลือคนนาร่าบอกเลยไม่จำเป็นต้องเป็นพยาบาล ทุกท่านอาชีพอะไร มีแค่หัวใจค่ะที่อยากดูแลคนให้ได้สุขภาพให้ได้โอกาส แล้วก็ให้ได้ เขามีความสุขนาร่ามองแค่นี้นาร่าไม่ได้มองว่าโอ้ต้องเป็นพยาบาลนะต้องเป็นทางการแพทย์ มันแค่เป็นกิมมิคที่วันนี้เราใช้วิชาชีพที่เรามีทำให้เกิดประโยชน์ดีขึ้น ให้คนเข้าใจมากขึ้นทุกอาชีพทำได้หมดไม่ใช่เพศไม่เกี่ยวกับเพศกับวัยอายุ นี่คือสิ่งสวยงามของธุรกิจเครือข่ายที่นาร่าชอบที่สุด
เราก็เป็นอาชีพพยาบาลเราก็ชอบอยู่แล้วเราก็ทำมาอยู่แล้วแล้วทำไมเราถึง ไม่อยู่ต่อล่ะครับ
คือจริงๆถามว่าอาชีพราชการดีไหมดีมากๆเลยค่ะแต่ว่ามันไม่ตอบโจทย์เรานะคะในเรื่องอะไรคะในเรื่องเขาเรียกว่ารายได้สิ่งแรกเลยรายได้ค่ะแล้วก็เรามีคนที่เราต้องดูแลนะคะแล้วก็วันนี้มองอีกอย่างหนึ่งคือต้องบอกว่า
ครับ อืม
วันนี้ค่ะถ้าเราทำแค่เฉพาะในโรงพยาบาลเราจะช่วยเหลือคนแค่ในแค่กลุ่มนี้ค่ะกลุ่มเดียว
ครับ
แต่เท่านี้เราตัดสินใจที่ลาออกเราสามารถช่วยเหลือผู้คนได้มากมาย
ครับ
โดยเฉพาะค่ะวันนี้นะ ในเรื่องสุขภาพนะในเรื่องสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญ2รายได้นะ
ครับ
3นะในเรื่องเวลาการท่องเที่ยวและต้องบอกว่ารายได้ก็สำคัญที่สุดอะค่ะใช่ค่ะมันเป็นการไปช่วยคนได้มากกว่าที่เราอยู่แค่เฉพาะจำกัดในโรงพยาบาล
อา ครับ
พิชาคุ้มนองหลางอดีตรับราชการเป็นพยาบาลอยู่ศรีราช 15 ปีวันนี้โชคดีค่ะที่มีโอกาสนะคะได้เข้าร่วมธุรกิจเครือข่าย วันนี้นะคะตัดสินใจลาออกจากวิชาชีพพยาบาลนะคะแล้วเดินสายทางธุรกิจเครือข่ายก็ 15 ปีแล้วนะคะมีความรักนะกับวิชาชีพพยาบาลนะคะแต่ที่ตัดสินใจเพราะวันนี้ตัวเองนะเห็นถึงโอกาส
ก็นาร่านะคะนาราพัฒน์ทองภูบาลนะคะอดีตพยาบาลเช่นเดียวกันค่ะอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชนะคะแผนกกระดูกและข้อถามว่ารักไหมโหไม่ต้องพูดถึงค่ะรักมากนะคะแต่สิ่งที่วันนี้นาร่าทำไมต้องเปลี่ยนก็คือด้วยคำว่าสุขภาพนะที่วันนี้นาร่าทำงาน19ปีค่ะ19ปีทำให้เราเริ่มเห็นแล้วว่าสุขภาพของเราเริ่มแย่เนาะ นะคะดูแลคนอื่นได้แต่นาร่าไม่สามารถดูแลตัวเองได้นะคะก็เลยตัดสินใจค่ะก้าวเข้าสู่ธุรกิจเครือข่าย นาร่ามองครั้งแรกด้วยประสบการณ์ตัวเองไม่มีนะคะแต่มองสิ่งทุกอย่างคือสิ่งสวยงามนะคะสิ่งที่วันนี้คือโอกาสที่วันนี้นาร่าได้รับโอกาสนะคะมองเป็นสิ่งสวยงามเพราะอะไรคะมันคือโอกาสที่จะสามารถสร้างรายได้นะคะสร้างอาชีพนะคะแล้วก็สร้างสุขภาพทำให้เราสุขภาพดีด้วยแล้วก็ได้เที่ยวด้วยค่ะนี่คือสิ่งที่นาร่าได้รับจากธุรกิจ MLM หรือเครือข่ายค่ะ
ครูอ้อมนะคะทิติมนต์สรัญดิษฐวัฒน์ค่ะก็ต้องบอกว่ามาจากโรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะแผนกอายุรกรรมที่วันนี้ค่ะเราทำงานมา12ปีต้องบอกว่าเป็นคนที่ขยันขยันมากค่ะรายได้จริงๆเป็นเรื่องที่ดีไหมนะเป็นเรื่องที่ดีค่ะแต่รายได้เราเขาเรียกว่ามันไม่ตอบโจทย์ วันนี้ค่ะงานที่เราทำอยู่ อาชีพเราเป็นอาชีพที่ต้องบอกว่าเป็นงานเลี้ยงชีวิตได้แต่ไม่สามารถทำให้เราเปลี่ยนแปลงชีวิตได้นะเราจึงมองว่าแล้วอะไรล่ะที่มาทำให้เราเปลี่ยนแปลงชีวิตนั่นคือการทำธุรกิจแต่วันนี้ในการทำธุรกิจเราก็ต้องเลือกค่ะว่าวันนี้บริษัทอะไรผู้นำหรือแม้แต่วันนี้ค่ะในการทำงานค่ะจึงเข้ามาสู่นะคะบริษัท
ครับ
ENVISIONARY LIFE ค่ะ
เราก็เป็นอาชีพพยาบาลเราก็ชอบอยู่แล้วเราก็ทำมาอยู่แล้วแล้วทำไมเราถึง
อ่าโอเค
ไม่อยู่ต่อล่ะครับ
คือจริงๆถามว่าอาชีพราชการดีไหมดีมากๆเลยค่ะแต่ว่ามันไม่ตอบโจทย์เรานะคะในเรื่องอะไรคะในเรื่องเขาเรียกว่ารายได้สิ่งแรกเลยรายได้ค่ะแล้วก็เรามีคนที่เราต้องดูแล
ครับ อืม
นะคะแล้วก็วันนี้มองอีกอย่างหนึ่งคือต้องบอกว่า วันนี้ค่ะถ้าเราทำแค่เฉพาะในโรงพยาบาลเราจะช่วยเหลือคนแค่ในแค่กลุ่มนี้ค่ะกลุ่มเดียว
ครับ
แต่เท่านี้เราตัดสินใจที่ลาออกเราสามารถช่วยเหลือผู้คนได้มากมาย
ครับ
โดยเฉพาะค่ะวันนี้นะ ในเรื่องสุขภาพนะในเรื่องสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญ2รายได้นะ
ครับ
3นะในเรื่องเวลาการท่องเที่ยวและต้องบอกว่ารายได้ก็สำคัญที่สุดอะค่ะใช่ค่ะมันเป็นการไปช่วยคนได้มากกว่าที่เราอยู่แค่เฉพาะจำกัดในโรงพยาบาลนะคะ
อา ครับ ไปเริ่มมาเอ๊ะแล้ว มารู้จักธุรกิจเครือข่ายช่วงไหนฮะ
ต้องบอกว่าเป็นช่วงวิกฤตต้องบอกว่าเป็นช่วงวิกฤตที่ต้องบอกว่าของตัวเองนะคะที่อยู่ในโรงพยาบาลค่ะก็ต้องบอกว่า
ครับ
วันนี้ค่ะบุคคลที่ทำให้อ้อมได้มีโอกาสได้รู้จักเลยก็คือพี่อุ้ย
อืม
นะคะแล้วก็ท่านด็อกเตอร์ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ ก็ตอนนั้นต้องบอกว่า เรามีวิกฤตไม่ว่าจะเป็นในเรื่องรายได้ในเรื่องสุขภาพ
ครับ
นะคะก็ต้องบอกว่าเราไม่มีโอกาสได้รู้จักกันเนาะแต่ว่าเราก็เหมือนสายสัมพันธ์ค่ะพี่ศรีราชน้องรามาทำให้เราตัดสินใจแล้วก็เดินตามค่ะ
อ๋อ อะไรที่แว็บแรกที่เข้ามารู้จักธุรกิจเครือข่ายแล้วแบบเออนี่แหละธุรกิจที่ฉันตามหาอยู่
ตอนนั้นใช่ไหมคะสิ่งแรกเลยนะคะเราเจอคนที่ต้องบอกว่าโค้ช
ครับ
ต้องบอกว่าเป็นโค้ชชีวิตค่ะสิ่งแรกเลยที่
อ่ะครูโค้ชที่ใช่แล้ว
ใช่ครูโค้ชที่ใช่ที่วันนี้เราคิดว่าเราสามารถฝากชีวิตไว้ได้
อ่า
นะคะแล้วก็ในเรื่องธุรกิจเครือข่ายการลงทุนที่น้อยเราสามารถมีจุดคุ้มทุนได้นะคะทำที่ไหนก็ได้เพดานเวลาไม่มี
อืม
นะคะแล้วก็มีต้องบอกว่ามีโค้ชชีวิตเหมือนเมื่อสักครู่และเราได้พัฒนาตัวเองเนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะในธุรกิจเครือข่าย
ครับ อืม
วันที่ลาออกก็หัวหน้าค่ะแต่หัวหน้าเป็นต้องบอกว่าวันเขาไม่เข้าใจ
ครับ อ่า
แล้วก็เขาเป็นห่วงเรา
ครับ
นะคะเพราะว่า ต้องบอกว่าเราทำงานราชการมาเป็น10ปีนะคะทำงานประจำมาเป็น10ปีค่ะเขาก็มองว่าเฮ้ยมันจะไปได้สักแค่ไหนกันคือเขาห่วง
อ่า อ่า
แต่วันนี้ตัวเราเองค่ะรู้ได้สัมผัสได้โดยเฉพาะค่ะรายได้ที่มันเข้ามาคือเรามองแล้วว่าวันนี้อาชีพที่เราทำอยู่ค่ะเราเห็นอนาคต
ครับ
คนที่เขาเกษียณค่ะเขาก็ยังมีชีวิตเหมือนเดิมแต่ตัวเราเองเนี่ยค่ะเดินตามต้องบอกว่าเดินตามผู้นำก๊อปปี้ผู้นำมีรายได้หลักแสนต้องบอกว่า6หลักหลักแสนซึ่งราชการไม่เคยเจอ
อืม เอาเหรอ
ใช่ค่ะต้องบอกว่าราชการไม่เจอ
<chuckles> ขยันให้ตายก็ได้แค่หลักหมื่น
ใช่ที่อยากให้ตายค่ะเขาบอกว่าจะได้หลักแสนจากการกู้ทุกอย่างค่ะพยาบาลบอกไม่กู้ระเบิดอย่างเดียว
เออ อ๋อ ครับ
เราจึง เห็นแล้วนะแล้วเราตัดสินใจแล้วก็เราก็ลงมือทำเพราะเรามีต้นแบบ
โอเคที่บอกว่าดูแลคนอื่นแต่ไม่มีเวลาดูแลตัวเองมันเป็นเพราะอะไรฮะ
คือด้วยที่อาชีพพยาบาลเป็นอาชีพที่วันนี้เงินเดือนประจำถามว่ามันไม่ได้บอกว่า ไม่รวยนะคะแต่ว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่ เงินเดือนมันไม่ชนเดือนนะคะเราก็ต้อง
เงินเดือนไม่ชนเดือน
เงินเดือนไม่ชนเดือน
คือ
เราได้รับเงินเดือนก็จริงค่ะแต่เงินเดือนที่เราจะต้องจ่ายในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นค่ารถค่าบ้านค่าผู้หญิงมีค่าต้องบอกว่าผู้หญิงมีค่าค่ะนะคะแต่วันนี้พอเรามีค่าปั๊บเนี่ยนะคะรายรับที่เราได้เข้ามาเนี่ยมันไม่เพียงพอนาราต้องเอาตัวเองไปเฝ้าไข้ ไปทำ OT นะคะจนทำให้เราเริ่มมีปัญหาสุขภาพค่ะ พอเรามีปัญหาสุขภาพค่ะมันทำให้เรา ดูแลคนอื่นไม่ได้หรอกนาร่ามองไกลกว่านั้นว่าถ้าเราดูแลตัวเองไม่ได้แล้วเราจะเอาตัวเองไปดูแลคนอื่นได้ยังไง เลยทำให้นาร่าเข้าใจคำว่าจริงๆแล้วน่ะมันมีอาชีพ ที่เราสามารถได้ทั้งเศรษฐกิจได้ทั้งสุขภาพแล้วก็ได้ทั้งเวลา ได้ทั้งเที่ยวหรือตอบโจทย์ชีวิตที่น่าจะดีกว่านี้นาร่าก็คิดว่าเราสามารถเอาอาชีพของเราไปต่อยอดเพื่อที่จะได้ดูแลคนอื่นได้ด้วยทั้ง
แว็บแรกที่เรามารู้จักธุรกิจเครือข่ายเรามีบวกหรือลบครับกับธุรกิจนี้
คือจริงๆต้องบอกว่านาร่าเองนะคะถามว่าบวกหรือลบนะเราไม่เคยทำธุรกิจด้านนี้เลย ไม่เคยศึกษา
อันนี้รักแรกพบนั้น
ขายของไม่เป็นนะคะขายของไม่เป็นขี้เกรงใจ แต่สิ่งหนึ่งที่นาร่ามีจุดหนึ่งที่เราเป็นพยาบาลเนี่ยเราชอบดูแลคน มันมีความสุขมาก
Service ละ
Service Mind ดูแลด้วยหัวใจนี่คือสิ่งที่นาร่ามีนาร่าก็เลยมองคนที่บอกนาร่าก็คือท่านดร.นพพิพัฒน์มณีพัฒนาโชติค่ะท่านสอนว่านี่ก็ดูแลเหมือนกันนะ มันดูแลเหมือนกันแต่ดูแลยังไงที่ทำให้เขา เน้นการป้องกันทำให้เขาไม่ต้องไปป่วยในโรงพยาบาลต้องนอนเช็ดตัวต้องเจ็บตัวต้องอันนี้นาร่าเริ่ม
ไม่ต้องป่วยก่อน
ใช่เขาเรียกว่าเน้นการป้องกันเพื่อลดคอสในการรักษา นาร่าก็เลยเริ่มเห็นเป็นสิ่งสวยงามค่ะ ครั้งแรกจากเราอาจจะมาจากขาวเนาะ ขาวคือหมายความว่าไม่เคยทำเนี่ยค่ะ เราก็ไม่ลบก็เลยไม่ลบ พอเราไม่ลบค่ะเราก็เลยมองธุรกิจเครือข่ายเป็นสิ่งสวยงามเลยนะ นาร่ามองแบบ
นี่แหละธุรกิจในฝันเลย
นี่แหละ ในฝันเลยเราจะได้ทั้งโอกาสนะสวยงามไม่พอนะสุขภาพเราซึ่งตอนนี้เราเริ่มขาด ด้วยอาชีพที่ทำให้เรามีคำว่าสุขภาพมา แล้วไม่ใช่แค่นั้นค่ะนาร่ามองถึงรายได้ที่นาร่าเป็นพยาบาลมันไม่ตอบโจทย์
ตอนนั้นก่อนจะลาออกมา รายได้เท่าไหร่ครับ
นาร่ามีประมาณ 28,000 28,000 เมื่อประมาณปี54นาร่ารู้เลยว่ามันไม่พอกับผู้หญิงมีค่าอย่างเรา <laughs> ผู้หญิงมีค่าอย่างเราค่ะนะคะเรามีค่าเยอะไงคะ
ครับ
ก็เลยทำให้นาร่าเห็นว่า ตัวเนี้ยเครือข่ายมันเป็นสิ่งสวยงามมาก ไม่มีเพดานกั้น หูสุขภาพมีที่ไหนเสียตังค์แล้วได้สุขภาพ ทำให้เราได้สุขภาพ สร้างโอกาสทางรายได้โดยที่วันนี้ไม่มีเพดาน เราขยันเราได้ นะคะลงทุนน้อยโอ้โหไม่มีธุรกิจตัวไหนที่นาร่ามองว่าลงทุนน้อยได้สุขภาพ ได้รายได้สร้างรายได้เยอะมาก นะคะ เวลาที่นาร่าขาดจากอาชีพพยาบาลค่ะ นาร่าเป็นพยาบาลอยากได้ตังค์เยอะเวลาน้อยละ นะคะนาร่าได้เวลาได้เที่ยว ได้ในสิ่งที่นาร่าต้องการเพราะผู้หญิงสิ่งที่นาร่าต้องการก็คือรักสวยรักงาม แล้วก็ชอบนะคะแบรนด์เนมถามว่าผู้หญิงทุกคนก็ต้องชอบค่ะ เป็นสิ่งที่ทำให้นาร่าได้ความสุขทุกด้าน แบบนี้เลยค่ะนาร่ายื่นปุ๊บนาร่าออกพรุ่งนี้เลย
ทำไมอ่ะ
คือด้วยใจนาร่าก็รักพยาบาลค่ะแต่ว่า เรารู้สึกว่าเราน่าจะออกไปทำสิ่งที่วันนี้สร้างให้คนได้สุขภาพช่วยเหลือคนในหนึ่งเดือนนาร่าคิดว่านาร่าน่าจะทำให้คนเข้าใจเรื่องสุขภาพมากพูดง่ายๆคือใจมันไปแล้วค่ะกับความรักที่เรามีให้กับเครือข่าย
คือ
แล้วก็ถามว่า ใบตามตัวไปที่บ้าน
ใ
ใบที่
บสั่ง
ต้องให้เรากลับมาทำงานนะคะแต่วันนี้นาร่ารู้แล้วว่าคุณพ่อคุณแม่เห็นปุ๊บก็ถามนะคะท่านบอกว่าเราทำงานมา19ปี ไม่เป็นไรสิ่งที่ลูกเลือกเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เชื่อว่าเราตัดสินใจดีแล้ว และนาร่าเองค่ะก็ ดำเนินชีวิตในธุรกิจเครือข่าย12ปี 12 ปีมองเป็นสิ่งสวยงามตลอดเลยเพราะเรามีผู้นำ เรามีคนที่สอนให้เราเข้าใจคำว่าช่วยเหลือ ดูแลแล้วก็อาชีพเราเป็นอาชีพที่เราสร้างตัวเราเองอยู่แล้วว่าการดูแลคนคือเราดูแลด้วยหัวใจ มันเลยทำให้นาร่ารู้สึกว่าไม่ว่าบางท่านอาจจะบอกว่า ไม่เป็นพยาบาลทำได้ไหมนาร่าบอกเลยแค่เรามองทุกคนอยากช่วยเหลือคนนาร่าบอกเลยไม่จำเป็นต้องเป็นพยาบาล ทุกท่านอาชีพอะไร มีแค่หัวใจค่ะที่อยากดูแลคนให้ได้สุขภาพให้ได้โอกาส แล้วก็ให้ได้ เขามีความสุขนาร่ามองแค่นี้นาร่าไม่ได้มองว่าโอ้ต้องเป็นพยาบาลนะต้องเป็นทางการแพทย์ มันแค่เป็นกิมมิคที่วันนี้เราใช้วิชาชีพที่เรามีทำให้เกิดประโยชน์ดีขึ้น ให้คนเข้าใจมากขึ้นทุกอาชีพทำได้หมดไม่ใช่เพศไม่เกี่ยวกับเพศกับวัยอายุ นี่คือสิ่งสวยงามของธุรกิจเครือข่ายที่นาร่าชอบที่สุด
ผู้ป่วยแล้วกัน มีเคสไหนที่แบบว่าทั้งแบบโอ้โหแบบเฮ้ยเรารู้สึกสะเทือนใจมากกับรู้สึกที่แบบประทับใจมากมีเคสไหนบ้างไหมฮะ
มีค่ะมีเคสคนไข้ที่เรา รู้อยู่แล้วเขาป่วยแต่เราไม่สามารถช่วยเขาได้ นั่นแหละค่ะคือสิ่งที่วันนี้ตัววิเองเห็นว่าวันนี้นะคะในธุรกิจเครือข่าย นะสิ่งที่จะมาต่อยอดทำให้คนไข้ตัววิเองได้รับในเรื่องของสุขภาพ กินยาหาหมอดีไหมคะดีค่ะแต่สิ่งที่ตัววิเองนะคะอยู่15ปีรู้ว่าการกินยาหาหมอทำให้ตับไตคนไข้เสีย นะอะไรอ่ะที่จะทำให้ คนที่อุ้ยรักที่ดูแลมาเป็น10 ปีคนไข้คือญาติหมดเพราะอุ้ยคิดว่าคนไข้คือญาติจึงทำให้วันนี้ตัวอุ้ยเองก็มองหาว่าอะไรที่จะมาช่วยแล้วก็จะทำให้คนที่อุ้ยรักมีโอกาสใช้คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ
อะไรที่ทำให้15ปีทำให้เราต้องเปลี่ยนเลยเปลี่ยน เขาเรียกเปลี่ยนอาชีพสายอาชีพเลย อะไรที่ทำให้เราต้องคิดหรือว่าทบทวนใหม่
คือวันนี้ตัวอุ้ยเองนะคะถือว่าอยู่ในราชการนานถึง15ปีสิ่งที่ครูอุ้ยคิดว่าถ้าผ่านไปอีกนะตัวครูอุ้ยเองเกษียณ ก็ต้องใช้ชีวิตขึ้นเวรลงเวรซึ่งวันนี้ตัวเองไม่มีอิสระทางด้านเวลา ไม่มีอิสระทางด้านเศรษฐกิจ และก็ไม่มีโอกาสได้ใช้ชีวิตตัวอุ้ยเองเป็นคนที่ ชอบในการท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นถ้าอุ้ยจะไปเที่ยวต่างประเทศอุ้ยต้องกู้เงินสหกรณ์อ่ะมันเลยทำให้ตัวอุ้ยเอง มองเขาเรียกว่าออกนอกจากเขาเรียกว่า comfort zone มองค่ะว่า คนที่มาใช้บริการคนไข้ทำไมคนนั้นรวยจังทำไมก็หิ้วกระเป๋าแบรนด์เนมสวยจังเลยทำไมเขามีหน้าตาที่แบบ สวยนะญาติคนไข้ไม่ใช่คนไข้มันเลยทำให้ตัววิเองอยาก เอ๊ะใช่ แต่วันหนึ่งตัวเองก็คือมาจากคำว่าสุขภาพ เพราะว่าขึ้นเวรลงเวรหนักอย่างที่บอกก็มีปัญหาเป็นไมเกรน แล้วมีโอกาสได้เข้าสู่เขาเรียกว่า ได้ใช้ผลิตภัณฑ์แล้วมันจึงทำให้เราประทับใจ นะฮะแล้ววันนี้ หลังจากที่ตัดสินใจมันเป็นอะไรที่ บอกได้เลยนะคะว่าวิชาชีพนี้รักมาก แต่วันนี้นะคะ ตัวเองได้รับโอกาสที่ดีจากธุรกิจเครือข่าย ที่ได้ออกไปช่วยเหลือผู้คนที่ลดการกินยาลดการหาหมอลดการผ่าตัดนี่คือจุดพีคที่ทำให้ตัวเองรู้สึกมีความสุข
วันที่เราลาออก ประกาศลาออก จากอาชีพพยาบาลวันแรก มีคนเห็นด้วยไหมฮะ
นะแต่หลายคนเขาไม่มีใครเห็นด้วยไม่มีใครสนับสนุน เพราะเขาไม่ผิด เขาไม่เข้าใจ แต่วันนี้ตัวอุ้ยเอง เห็นว่าธุรกิจเครือข่าย มันเป็นอะไรที่สวยงามเหมือนพี่นาราพูดแต่สิ่งเดียวเลยที่ทำให้ตัวอุ้ยเองก้าวพ้นก็คือวันนี้อุ้ยพิสูจน์ด้วยตัวเอง นะพิสูจน์ผ่านมาเขาเรียกว่า14 ปี ที่เข้าสู่วงการเครือข่ายแต่วันนี้ถือว่าโชคดีค่ะ นะ การทำธุรกิจเครือข่ายไม่ต้องตัวเราเก่งแต่ครูอุ้ยมีครูมีโค้ชต้องขอบคุณท่านดร.นภิพัฒน์ ซึ่งเปิดโอกาสและก็สอนแนวความคิด คำพูดการกระทำเขาเรียกว่าทำแบบง่ายๆค่ะพี่อั๋น มันเลยทำให้เราเห็นถึงโอกาสว่าแค่นี้เราทำได้เพราะการเราเป็นพยาบาลมันยากนะคะกว่าเราจะเรียนจบ แต่ธุรกิจเครือข่ายเราแค่ ทำตาม มีคนก็เรียกว่าทำตามวิธีการ นะทุกอย่างอยู่ในกรอบหมด เราก็แค่เดินตามทำตามเขาบอกไม่เถียงแต่ถามทำตามอย่างเดียวสิ่งที่อุ้ยเลือกเป็น ENVISIONARY Life คือเฮียน็อตคุณจิรัตน์กุลทรัพย์มงคล ซึ่งวันนี้ตัวอุ้ยเองนะคะเห็นโปรไฟล์ท่านนะติดอันดับ25ของโลกท่านเป็นคนที่เก่งมากแล้วก็ อยู่ด้วยรู้สึกมันอบอุ่นผู้ชายที่อบอุ่นแล้วก็เป็นคนเก่งนะแล้วอุ้ยเลือกที่ผู้นำ และที่ผู้นำที่บอกก็คือเฮียเป็นคนที่เขาเรียกว่านำเข้ามาจากต่างประเทศ เราเห็นแล้วว่าเฮียเป็นคนที่เขาเรียกว่าตัวเรา เชื่อและศรัทธา ในผู้นำ และวันนี้นะคะก่อนที่ตัดสินใจตัวอุ้ยเองนะคะก็คือท่านดร.นภิพัฒน์ซึ่งท่านเองนะเขาเรียกว่าจบทางด้านธุรกิจเครือข่ายมาแล้วก็มีประสบการณ์ เราเลยตัดสินใจเลือกในตัวผู้นำที่เข้าสู่นะ ENVISIONARY Life โดยมีเฮียน็อตนะก็คือคุณเจรัตน์กุลทรัพย์มงคลที่เราศรัทธาในตัวท่านคำว่าเชื่อและศรัทธาจึงเกิดเป็น Envish ค่ะ
ขยายความคำว่า ENVISIONARY Life คืออะไร
ENVISIONARY Life นะคะมันคือชีวิตเหนือจินตนาการ ที่วันนี้นะคะคำว่าเหนือจินตนาการคืออะไร วันนี้ด้วยบริษัทนะด้วยบริษัทค่ะที่นะคะ ใช้นักวิทยาศาสตร์นะคะนักวิจัยค่ะที่เป็นด็อกเตอร์ทั้งหมดเลยมาเป็นผู้บริหาร นะคะวันนี้นาร่ามองแน่ว่า เอาง่ายๆอ่ะบริษัทของเรามันล้ำแล้ว มันล้ำกว่าทั่วโลกเลยเอาง่ายของเราคือ
ล้ำยังไงมั้ง
ล้ำยังไง เราไม่ได้ใช้นักการตลาดในการเป็นผู้บริหารเราไม่ได้มุ่งเน้นเรื่องธุรกิจ เรามุ่งเน้นเรื่องคิดค้นวิจัยผลิตภัณฑ์ที่มาช่วยคนได้จริงๆนะคะด้วยนวัตกรรมระดับโลก LNDT 95% ที่นำส่งสารอาหารเข้าเซลล์ โดยมี ผู้ที่ได้รับรางวัลโนเบลนะคะสาขาเคมีด้วยนะคะที่วันนี้คิดค้นวิจัยผลิตร่วมกับนักวิทยาศาสตร์ ที่อยู่ในบริษัทของเราค่ะ และนะคะวันนี้ล้ำยังไง ตัวผลิตภัณฑ์นะตอนนี้บอกเลยค่ะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ เขาทำวิจัยมาว่านะมันช่วยทำให้คนอายุยืนยาวขึ้น
ครูอ้อมครับ
ค่ะ
แผนของ ENVISIONARY LIFE เป็นยังไงแตกต่างยังไงกับธุรกิจอื่นที่เราเคยทำมา
ก็ต้องบอกงี้ค่ะแผนที่นี่อะค่ะต้องบอกว่าเป็นรวม3แผนที่ดีที่สุดของโลกเพราะต้องบอกว่าบริษัทของเราเป็นบริษัทนักวิทยาศาสตร์ที่ต้องบอกว่าคิดค้นมาแล้วว่านะคะแผนไหนที่ดีที่สุดนะคะแล้วก็เป็นแผนที่ทำง่ายๆและทำให้เราค่ะมีรายได้หลักหมื่นแล้วก็หลักแสนได้นะคะโดยเฉพาะค่าวิ่งงาน
ครับ ค่าวิ่งงานคืออะไร
ค่าวิ่งงานก็คือวันนี้ค่ะต้องบอกว่า เป็นสิ่งที่เรา แม่ทีมอะค่ะแม่ทีมสามารถที่จะดูแลลูกทีมได้วันนี้ลูกทีมเราได้รายได้แต่อะไรคะต้องบอกว่า
ครับ
เราได้อะไรคะเราได้คะแนนเขาเรียกว่ากิน
ได้ PV
ได้ PV แต่บางนี้มันไม่พอนะคะบริษัทจึงมีค่าวิ่งงานตรงนี้ให้เราสามารถค่ะดูแลทีมงานแล้วก็ง่ายด้วย
ครับ
นะคะต้องบอกว่าทำแบบง่ายๆอะค่ะ
หลายๆคนเองก็จะมองว่าขายตรงอินเตอร์มันก็เป็นโหมันยากอ่ะ มันโหหนึ่งรักษายอดสูงแผนก็ยากในมุมมองของครูนาร่าเองมองไงบ้างครับ
จริงคำว่าอินเตอร์มันก็คือ global เนาะมันก็คือทั่วโลกจริงๆนะแล้วก็มองบวกอีกอะค่ะว่า คือจริงๆถ้าวันนี้เราทำที่ไทยนาร่ามองแบบนี้ไม่ใช่ว่าสินค้าไทยไม่ดีดีค่ะแต่ว่านาร่าว่ามันน่าจะ รายได้มันน่าจะไม่สามารถที่จะ ตอบโจทย์ ได้ขนาดนั้นเพราะอะไรคะการที่เราจะทำเครือข่ายคำว่าเครือข่าย นาร่ามองว่าทั่วโลกอะ คนมันมากขึ้นเนี่ยค่ะคนมากขึ้น พอคนมากขึ้นเนี่ย รายได้มันต้องมากแน่นอนนาร่ามองแบบนี้และที่สำคัญด้วย ENVISIONARY LIFE เนี่ยค่ะ ตอนนี้ มันเป็น global นะ global ที่วันนี้บริษัทของเรามีระบบให้กับเรา ไม่ว่าจะเป็นถ้าระบบพูดถึงระบบการทำการสมัครเรามีแอปพลิเคชัน ที่วันนี้ทุกคนจะอยู่ที่มุมไหนของโลกก็สามารถสมัครได้เองด้วย นะเรารู้สึกมันง่ายถ้าสมัยก่อนต้องส่งเอกสารต้องแฟกซ์เอกสาร แต่ตอนนี้ค่ะระบบบริษัทของเรามีแอปพลิเคชันที่ทำให้เราอยู่ทั่ว ทุกมุมโลกก็สามารถสมัครได้ กรอกเองได้เลยนะคะแล้วไม่ใช่แค่นั้นนาร่าเมื่อก่อนนาร่าก็มองว่า ถ้าอินเตอร์มันจะยากแต่ตอนนี้นะก็เปลี่ยนอีกการส่งสินค้าง่ายอีก เราทำออเดอร์เข้าบริษัทที่เดียวของเราคือสหรัฐอเมริกา บริษัทของเราสามารถที่จะส่งออเดอร์ไปทั่วทุกมุมโลกให้กับเราง่ายข้อ 2 แล้วนะ
บริษัทเป็นคนส่งให้
ถูกต้องค่ะนี่นาราบอกง่าย2ข้อแล้วนะคะนาร่ามองข้อ3อีก ระบบการเรียนการสอนเมื่อก่อนมันจะต้องแบบไปเจอกันไปสอนกันเจอหน้ากันถึงจะสอนกันได้แต่ตอนนี้เราอยู่แค่ มุมไหนของโลกอยู่ตรงไหนเราก็เจอกันได้ ไม่ว่าจะเป็นใน Zoom ไม่ว่าจะเป็นใน Line Call เราสามารถเจอหน้าเห็นหน้ากันสอนถ่ายทอดวิชากันได้เลยนะง่ายมากนะมองทุกอย่างเนี่ย มันเป็นสิ่งที่มันกว้างแล้วค่ะ คนเล่น Facebook ประมาณ52ล้านคน แค่ในประเทศไทยนะ คะทั่วโลกอีกล่ะคะ ที่เราจะสามารถทำเครือข่ายขยายไปทั่วโลก
บอกว่าวันนี้ค่ะบริษัท ENVISIONARY LIFE ค่ะทุกอย่างมีความพร้อม นะไม่ว่าจะเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่2บริษัท Biotech กับ iCare Health ที่มาจับมือร่วมกันนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้ค่ะบริษัทของเราเนี่ยนะทำงานง่ายๆค่ะนะคะทำงานง่ายๆแล้วก็มีสินค้าต้องบอกว่าเป็นสินค้าที่ตอบโจทย์เป็นนวัตกรรมนะคะและแผนรายได้ที่วันนี้ มันทำให้เราเนี่ยค่ะมันตอบโจทย์ทำแบบง่ายๆและทำให้ทุกคนมีรายได้ ทุกคนมีรายได้เหมือนกันหมดนะคะแล้วก็ วันนี้นะคะโดยเฉพาะเป้าหมายนะคะเป้าหมายของบริษัทของเรานะคะเราจะไปที่หลักพันล้านถึงหมื่นล้าน นะเพราะฉะนั้นค่ะวันนี้นะคะทุกอย่างเรามีความพร้อมหมดด้วยระบบนะไม่ว่าจะเป็น AI หรือว่าวันนี้ค่ะการทำงานทุกอย่างค่ะขอแค่ตัวเราค่ะโดยเฉพาะวันนี้ ถ้าเรา มองหาเราก็จะมองเห็นที่นี่ค่ะจะเป็นสิ่งที่ทุกคนตอบโจทย์ได้นะคะติดต่อ
ENVISIONARY Life นะคะมันตอบโจทย์ในเรื่องสุขภาพนะตอบโจทย์ทางด้านโอกาสสร้างรายได้สร้างอาชีพได้แล้วก็ทำให้เราได้โอกาสทางด้านเวลาซึ่ง3สิ่งนะคะบอกเลยว่าทุกคนต้องการนะคะและก็ที่สำคัญค่ะด้วยบริษัทที่น้องอ้อมพูดไปเมื่อกี้นะคะความมั่นคงนะคะความมั่นคงของบริษัท สินค้านะที่วันนี้นะคะนักวิทยาศาสตร์ร่วมกับนักวิจัยนะที่คิดค้นวิจัยผลิตขึ้นมานะได้รับรางวัลโนเบลนะตัวบุคคลนะคะแล้วก็แผนรายได้ที่ตอบโจทย์นะทุกท่านคะเราเข้ามาศึกษาในระบบซึ่งถือว่าวันนี้เราเพิ่งเริ่มต้นนะ เราเพิ่งเริ่มต้นแต่ตอนนี้เชื่อไหมคะในระยะเวลาแค่8เดือน8เดือนค่ะตอนนี้บริษัทของเราขยายในเอเชียแปซิฟิกตอนนี้10ประเทศแล้วรวมไทย นะที่นี่ก็คือตึกสกายไนน์ชั้น5นะ ของบริษัทที่ไทยนะออฟฟิศที่ไทยและที่สำคัญ10ประเทศของเราค่ะไม่ว่าจะเป็น มาเลเซียนะคะอินโดบังคลาเทศฟิลิปปินส์นะไต้หวันนะคะและอีกหลายประเทศที่นาร่ากล่าวมานะมีออฟฟิศเรียบร้อยนะคะและเราทำการที่จะขยายอีกนะคะทั่วโลกนะอยากให้ทุกท่านนะเป็นหนึ่งใน ENVISIONARY Life ที่ทุกท่านเห็นโอกาส เข้ามาศึกษาค่ะและเข้ามาร่วมธุรกิจกับเราเพราะมันเป็นสิ่งใหม่ เริ่มต้นนะได้รับโอกาสนะแล้วก็ทุกท่านทำได้แน่นอนไม่จำเป็นต้องเป็นพยาบาลนะทุกอาชีพขอให้อายุสัก20นะคะ20อาชีพเพศวัยนะคะแค่นี้เองด้วยหัวใจค่ะที่เข้ามาทุกท่านทำได้แน่นอนค่ะ
นะคะวันนี้เราได้รับผลกระทบนะคะ ช่วงนี้วิกฤตโควิดนะโควิดก็ยังระบาดอยู่นะคะวันนี้ก็อยากให้ทุกคนนะมองนะว่า ENVISIONARY LIFE จะช่วยพวกเรานะในเรื่องของวิกฤตโควิดนะในเรื่องของสุขภาพนะคะและสิ่งสำคัญที่สุดนะคะทุกอย่างพร้อมหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นออฟฟิศที่เรานั่งอยู่ไม่ว่าจะเป็นระบบนะซึ่งระบบ AI ซึ่งมันว้าวมากซึ่งกำลังเตรียมให้ทุกคนนะคะวันนี้ขอเพียงแค่วันนี้นะคะเรานะคะก็เรียกว่าจากตัวอุ้ยเองนะเราส่งมอบนะเรามอบเราให้ นะให้ด้วยหัวใจและอยากให้นะคะคนที่กำลังรับชมไลฟ์นี้อยู่นะคะเข้ามาเรียนรู้นะระบบการเรียนรู้แบบง่ายๆนะติดต่อคนที่เรารู้จักนะหรือติดต่อครูอุ้ยนะคะง่ายๆนะคะวันนี้เราก็จะได้เข้าสู่นะคะ ENVISIONARY LIFE วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะเฮียน็อต นะซึ่ง เขาเรียกว่าเปิดโอกาสให้พวกเราคนไทย The World Team นะนี่มีโอกาสแล้วมีออฟฟิศที่สวยงามไม่แพ้ประเทศอื่นในเอเชียแปซิฟิกเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะอยากเชิญชวนทุกคนนะคะเข้ามานะคะในออฟฟิศของพวกเรานะคะจันทร์ถึงเสาร์นะจันทร์ถึงเสาร์ตั้งแต่ 10 โมงเช้านะยัน 6 โมงเย็นนะคะวันนี้ก็นะคะสิ่งสำคัญที่สุดนะคะวันนี้ใครอยากจะไปเที่ยวกับครูอุ้ยนะคะโปรโมชั่นดีมากนะคะวันนี้ก็เรียนเชิญพี่อั๋นแล้วนะคะไปเที่ยวมาเลเซียกันนะคะงาน convention ของบริษัท ENVISIONARY LIFE รวมทุกประเทศค่ะวันนี้ก็ อยากให้ทุกคนนะคะเข้ามาแล้วมีความสุขค่ะเพราะชีวิตของครูอุ้ยนะคะความสุขนะแล้วจะตามมาด้วยความสำเร็จค่ะวันนี้ก็ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ครอบครัวที่อบอุ่นที่สุดในโลกค่ะ